สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้เจอพบกันเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องยายนาวนะคะ ยายนาวนั่งอยู่กลางสวนชวนชมวันนี้ ต้นชวนชมของยายนาวกำลังออกดอกเลยค่ะ ตรึมเลยค่ะ ต้นนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นเพื่อนๆคะฝั่งทางนี้ต้นใหญ่ๆนี้จะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ดอกไม่ซ้อนนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งด้านนี้ด้านหลังของยายนาวจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนค่ะ ขยับมาดูดอกใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมา มาทำอะไรเอ่ย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำต่อยอด ต่อยอดง่ายๆนะคะ ต่อยอดแบบง่ายๆ ต้นชวนชมของยายนาวที่เพาะ ที่ชำเม็ดนะคะ แล้วทีนี้ยายนาวจะเปลี่ยนยอดนะคะ จะเปลี่ยนยอดจะเอาสีพวก ตัวนี้จะเป็นเม็ดของชวนชม ดอกดอกนี่ค่ะ ดอกที่ไม่ชั้นนะคะ ดอกเดียวๆเนี่ยค่ะกีบอย่างนี้นะคะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ แต่ยายนาวจะพาเพื่อนๆนำยอด ยอดนี่ค่ะ ยอดที่ยายนาวตัดออกนะคะ ยอดที่ยายนาวตัดออกตกแต่งกิ่งของ ดอกซ้อนมาติดกับตัวนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือตอและยอดที่ยายนาวนำมาวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะตัดนะคะ เราจะตัดเอายอดนะคะ เราจะตัดเอายอดตัวนี้ออกก่อนนะคะ ทุกคน เราจะตัดเอาเอาใส่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้หรือต้นไหนก็ได้ เราจะใส่นะคะเพื่อนๆ เราจะตัดตอนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องตัดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างยางเช็ดยางนะคะเพื่อนๆ โดยที่เราไม่ต้องล้างยางเช็ดยาง เราตัดเลยค่ะ ตัดทีเดียวนะคะ นี่ค่ะนะคะ ให้ขาดอย่างนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะนำยอดของชวนชมดอกซ้อนนะคะ ตัดนี่ค่ะ ประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ เพื่อนๆ ตัดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ ขยับเข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทุกคน ต่อยอดนะคะ เด็ดใบทิ้งเลยนะคะ ตัดใบทิ้ง ขยับเข้ามานะคะ ตัดใบทิ้งเลยค่ะ ใบใหญ่ๆอย่างนี้เราตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ ไม่ตัดให้ยอดกุดนะคะ เพื่อนๆ การที่เราจะต่อยอดของชวนชม ไม่ต้องเช็ดยาง สูตรนี้คือวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดให้เหลืออย่างนี้นะคะ ให้เหลือตอขนาดนี้ประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ ทุกคน ยอดตรงนี้ไม่ต้องตัดให้กุดนะคะ เพราะว่าพอระวัง พอระวังต่อกับต้น ต้น ต้นที่เราจะเอาเป็นแม่ของเขาเนี่ยนะคะ และยอดตัวนี้ก็จะได้โผล่ขึ้นมานะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ยายมะนาวจะทำง่ายๆนะคะ ทุกคน ยายมะนาวจะไม่ได้ใช้ถุงรีดนะคะ และยายมะนาวจะใช้ถุงนี่ค่ะ ถุงทำแกงของเรานะคะ เพื่อนๆง่ายๆ ถุงแกงนะคะ แต่ยายนาวยังไม่ได้ตัดมาเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ยายนาวขอตัดถุงแกงก่อนนะคะ ว่าจะเอา ขนาดไหนนะคะ ทุกคนยายนาวตัดถุงแกงเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัดให้เป็นมุม ตัดถุงแกงให้อยู่มุมอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ มาดูกันว่ายายนาวจะพาเพื่อนๆทำอย่างไร แล้วก็ต้องมีหนังยางด้วยนะคะ ทุกคน มีหนังยางมัดแกงนะคะ นี่มีหนังยางมัดแกงอีกหนึ่งเส้นนะคะ ทุกคน เราก็มาวาง เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทุกคน วิธีง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆ ยอดยอดของชวนชม ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่เกินขนาดของอ่าต้นชวนชมนะคะ ไม่ต้องใหญ่เกินขนาดของต้นชวนชมนะคะ ยอดให้ตัดอยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนให้ตัดให้เหลือตรงยอดตรงนี้นะคะ ที่เขาจะโผล่ขึ้นมานะคะ ที่เขาพร้อมที่จะแทงยอดขึ้นมานะคะ ทุกคนให้เหลืออย่างนี้ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนเรามาเริ่มวางกันเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อ่านี่ค่ะ นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เราเขาเรียกว่าตั้งแท่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆแต่ว่าเราไม่ได้เอายอดเขาออกนะคะ นี่ค่ะ คือวิธีง่ายๆ หลักการง่าย ๆ เราก็จะได้ชวนชม เป็นสีดอกซ้อนจากต้นนี้ที่เราเอาเม็ดมาเพาะนะคะ ทุกคนการเพาะเม็ดที่เราอยากได้ชวนชมดอกซ้อนนะคะ เราก็มาตัดเลยค่ะ มาตัดเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะแต่งเลยนะคะ เราก็จะเอานำถุงพลาสติกตัวนี้นะคะ ทุกคนตัดให้พอเหมาะพอดีนะคะ นี่ยายนาวไม่มีถุงใบเล็ก ๆ นะคะ เพื่อนๆ จริงๆ แล้วเขาใช้ถุงใบเล็กกว่านี้นะคะยายนาวก็จะครอบนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เอามุมเอามุมของเขานะคะ วางลงเลยนะคะ เพื่อนๆ วางลงเลยนะคะ วางลงเลยนะคะ เราจะวางมุมนี่ค่ะ วางลงเลยนะคะ ให้ให้ยอดของชวนชมเนี่ยค่ะ ดึงลงมานะคะ ให้ยอดของชวนชมอยู่ระหว่างมุมนี่ค่ะ อยู่ระหว่างมุมขนาดนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ วิธีง่าย ๆ ค่ะ วิธีง่าย ๆนะคะ จัดให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวหนังยางนะคะทุกคน รดน้ำได้สบายเลยนะคะทำแบบนี้ก็คือเราสามารถรดน้ำให้ต้นชวนชมของเราได้สบายนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ การที่เราทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ การที่เราทำอย่างนี้ทำไว้กี่วันถึงจะเอาออกจากอ่าต้น ถึงจะเอาถุงพลาสติกต้องเอาถุงพลาสติกออกนะคะ เพื่อนๆไม่งั้น ยอดของเขายอดของเขาจะโผล่นะคะ ยอดของเขาจะโผล่นี่ค่ะ วิธีง่ายๆ และหลักการง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆที่เพื่อนๆอยากจะได้ต่อนางแท่นยายนาวจะทำแบบสูตรง่าย ๆนะคะ สูตรสูตรง่าย ๆ เคล็ดลับง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงนี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะรดน้ำนะคะของชวนชมได้ได้ทุกๆวันหรือว่าตามตามที่ว่าเราเรารดต้นชวนชมของเรา เราก็สามารถรดน้ำใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้ตามปกตินี่ค่ะ เห็นไหมคะ สิบสองวันถึงสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆ เราก็ มาดึงถุงพลาสติกที่ครอบนะคะเราก็มาดึงถุงพลาสติกที่ครอบของชวนชมเนี่ยออกนะคะวิธีนั่งแท่น นั่งแท่นหรือว่าตั้งแท่นโดยวิธีง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะแต่บางท่านบางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนทำวิธีไหนนะคะเพื่อนๆสมมติว่าเราอยากได้ยอดของต้นชวนชมต้นไหนเราก็สามารถตัดมาใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถตัดยอดนะคะเราเอายอดที่อ่อนเนี่ยค่ะยอดที่อ่อนเราสามารถเอามาเสียบตัวนี้ได้เลยนะคะมาค่ะยายนาวจะพามาตัดเอายอดต้นชวนชมนี่ค่ะดอกซ้อนอีกหนึ่งหนึ่งชนิดนะคะยายนาวจะพาเลือกเอานะคะเอาไปใส่ต้นชวนชมต้นนั้นอีกหนึ่งหนึ่งต้นนะคะเพื่อนๆเราเอาต้นนี้ดีกว่าค่ะยอดยอดเยอะนะคะทุกคนยอดจะเยอะมากๆนะคะยายนาวจะเอายอดของเขาไปต่อนะคะทุกคน ยายนาวจะเอายอด ค่ะเดี๋ยวยายนาวเลือกยอดก่อนค่ะ ยอดของเขาที่ที่ยอดที่มัน ยอดยอดที่เป็นลักษณะนะคะมาดูค่ะมาดูยอดตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆมาดูยอดตัวนี้เลยค่ะยายนาวจะตัดตรงนี้เลยนะคะทุกคน ตึ๊บนะคะ กล้องจะตวัดไปหน่อยนึงนะคะนี่ค่ะเราก็จะได้ยอดตรงนี้มานะคะเพื่อนๆเราก็มาตัดออกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วิธีง่ายๆนะคะทุกคน วิธีง่ายๆเราเราไม่ต้องไปเสียดายใบตรงนี้นะคะเราตัดออกเลยนะคะ เราตัดออก นี่ค่ะให้เหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาวางนะคะ เราก็จะมาวางเรามาตัดตรงนี้เลยค่ะเรามาตัดชวนชมต้นนี้เลยนะคะทุกคนเราก็จะมาตัดชวนชมต้นนี้เลยค่ะเห็นไหม ตัดเลยนะคะทุกคนนี่ตัดให้ขาดอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ เราก็นำตัวนี้มาวางนะคะ นี่นะคะ วิธีง่ายๆนะคะทุกคน นี่เห็นไหม เราก็จะได้ชวนชมเป็นดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ชวนชมดอกซ้อนดอกยอดเขาจะ งอไปนิดหนึ่งนี่ค่ะวิธีง่ายๆเราไม่ต้องเช็ดเช็ดยางของเขาออกนะคะเพื่อนๆเราวางเลยค่ะทุกคน ระวางเลยนะคะเพื่อนๆถุงพลาสติกของยายนาวจะใหญ่เกินไปนะคะทุกคน จะใหญ่เกินไปเราก็วางนะคะเราก็วางแล้วเราก็มัด นะคะ วิธีง่ายๆค่ะทุกคนวิธีง่ายๆทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ สูตรง่ายๆค่ะสูตรง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไป อ่าใช้ กาวใช้อะไรทานะคะเพื่อนๆยายนาวก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสูตรง่ายๆเราก็จับจับจับ มุมนะคะใช้ตรงมุมถุงพลาสติกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มุมถุงพลาสติกนะคะนี่เห็นไหมคะ ใช้มุมมุมถุงพลาสติกแล้วก็ดึงมาแล้วก็ใช้ หนังยางค่ะมัดเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้หนังยางนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึงแล้วก็มัดเลย แล้วก็หมุนหมุนหนังยางเราคือเลยค่ะ ไหมดึงให้ตึงนะคะเพื่อนๆสิบห้าวัน นะคะ ทุกคน สิบห้าวัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน วิธีง่ายๆนี่ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ตัดทีเดียวนะคะ ทุกคนต้องตัดทีเดียวนะคะ ตัดทีเดียวนะคะ ทุกคนตัดทีเดียว ตัดทีเดียวเลยนะคะ ตัดให้แน่นๆนะตัดให้ จึ๊กทีเดียวนะคะ ทุกคนเราก็มาดึงอย่างนี้นะคะ เห็นไหม วิธีง่ายๆไหมคะ นี่คือวิธีสูตรเคล็ดลับดีๆ วิธีง่ายๆกับการ ต่อยอดด้วยวิธีตั้งแท่นนะคะ ตั้งแท่นนะคะ ด้วยชวนชม ดอกที่ไม่ใช่ดอกซ้อน เราอยากได้ชวนชมดอกซ้อน อยากเปลี่ยนให้เป็นดอกซ้อน เราก็ทำได้นะคะ กิ่งหลายๆกิ่งเราจะทำเป็นหลายๆสีก็ได้นะคะ เราไปดูเลยค่ะว่ายายนาวทำแล้วเขาจะเติบโตขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมนี่แหละค่ะ ก็คือวิธีนี้นะคะยายนาวจะทำเห็นไหมคะ ยังเป็นรอยเห็นไหมคะ นี่คือถ้าต้นใหญ่โขดใหญ่แล้วก็ใช้ยอด ที่ใหญ่นะคะเพื่อนๆใช้ยอดที่ใหญ่ ๆ แล้วเราก็มาวางยังเห็นรอยเห็นไหมคะ ยังเห็นรอยนี่ค่ะ ยังเป็นรอยที่เราวางแท่นนะคะเขาเรียกว่าต่อยอดด้วยวิธีการนั่งแท่นนะคะ ต่อไว้แล้วเราก็สามารถรดน้ำนะคะ รดน้ำรดน้ำใส่ปุ๋ยได้ตามปกตินะคะ เพื่อนๆรดน้ำใส่ปุ๋ยได้ตามปกติสิบสองวันนะคะสิบสองวันพอเขาติดกันแล้ว เราก็ต้องถอด ถุงพลาสติกนะคะ พยายามเปิดถุงพลาสติกออกภายใน สิบสองถึงสิบห้า วันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวยอดเขาจะโผล่ขึ้นมาอ่าแทงอ่าอ่าติดกับถุงพลาสติกนะคะ ทุกคนวิธีเทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆกับการต่อยอดและนั่งแท่นของชวนชม ใครๆก็ทำได้ ดูเกร็ดความรู้เคล็ดลับดีๆ ยายมะนาวมีแบ่งปันให้เพื่อนๆแล้ว ถ้าถูกใจ ยายนาวขอให้เพื่อนๆ กดไลค์ให้ยายนาวหน่อยค่ะ กดไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายนาวด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆ ได้ชื่นชมต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ยายนาวไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนปลูกต้นไม้ออกดอกดกๆเยอะๆ เหมือนของยายนาวนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ